เรื่องของการคืนความสุขสู่สังคมกันบ้างค่ะ ซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA ได้มอบอุปกรณ์การเรียน พร้อมปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้กับน้องๆนักเรียนพื้นที่ห่างไกลในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ คณะแม่บ้านและครอบครัวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดโครงการ PEA ปันยิ้มอิ่มบุญ คืนความสุขสู่สังคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ชมรมอนุรักษ์พุทธศิลปะไทยอนุสรณ์อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน มอบอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬารวมถึงสนับสนุนทุนอาหารกลางวัน เครื่องเขียนแบบเรียน เครื่องอุปโภคบริโภคของใช้ที่จำเป็น ดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องตัดไฟรั่ว เพื่อให้มีความปลอดภัยมากขึ้นด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับ ทั้งนี้นอกจาก PEA จะให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้าแล้วนะครับ ยังมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย มุ่งเน้นการเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกับชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจของประเทศตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ จึงจัดทำโครงการ PEA ปันยิ้มอิ่มบุญ คืนความสุขสู่สังคมนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน โดยให้ความสำคัญกับโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครับ